ครับ บ ween นะครับกับ Fusion 600นะครับ แบต 12S หม้อ 700พันใหม่โดย โปร ween เรานะครับ พันเองกับมือ โอ้ โห สุดยอด torque เลยเหลือฮะ torque เลยเหลือ โอ้ มาหาง ปึ๊กเลยเกิน
เอามาโชว์แล้วไม่รู้อยู่ไหนของกล้องแล้ว
แรงครับแรง อยู่เป็นอยู่ลำ600ฮะ โอ้โห งานที่สกลนครไม่ได้ไปนะครับ โอ้ถ้าไปนี่ก็หึมเลยครับสนาม ไม่ มาระวังอาจารย์ตกใจนะฮะ อาจารย์ตกใจนะ โอ้โหแรงจริง3 นาทีได้ไหมนี่แบตก้อนนี้3 นาทีได้ไหม
ได้ แต่มันเป็นหม้อ700นะมันเลยกินไฟ
กี่ kV นะ
510
510 kV นะครับหม้อ700ด้วยนะ
ถ้าเป็นเบ็ด5,000นี่สิกินได้นั้นก็นี่อยู่
มาใกล้ๆแล้วนะมาใกล้ๆแล้ว
โอ้ตัวก็ยาวมาไกลละ
ตุ้ม กระหึ่มจริงๆกระหึ่มจริงๆ อันนี้พิ้วเหลือเกินนะพิ้วเหลือเกินท่านี้ แดดเปรี้ยงๆครับแดดเปรี้ยงๆชุดไฟเอาอยู่3 นาทีแล้วนะฮะ เหลือนิดหน่อย โอ้ พอดีครับการแข่งพอดีเลย3 นาทีเป๊ะ
ตัวนี้เด้ห่างนี่ตัวนี้เด้
หางนี่แหละต้องการหางแบบนี้แหละ ถ้าหางแบบนี้จัดหนักได้เลย
แบตมันหมดหมด
โอเคครับ โอเค ครับ ครับ มา test ฮอลำนี้นะฮะพอดีน้อง ween มาแจมด้วยนะครับ50เซตใหม่นะครับ
บินแล้วมันสิเหม็นกาวมันยังบ่นั้นคัก มันต้องอบ
ดูชุดไฟครับชุดไฟ โอ้โห
แบตจะก่อนก่อนเดียว
สองครับ
โอ้
พอเนาะ
speed นี้อุ่นๆนะครับอุ่นๆแบตอุ่นๆนะไม่ร้อนนะ
มันแปลงใส่ แบตสองก่อน
สบาย
ถ้าเป็น5,000 เลยก็
โอเค